ก็สำหรับใครที่กำลังเลือกหาที่ดินนะครับเพื่อทำการลงทุนนะครับเพื่อทำการสร้างบ้านหรือสร้างโรงงานหรือทำหมู่บ้านจัดสรรต่างๆนะครับก็บางทีเราก็จะมีปัญหาว่าไม่แน่ใจว่าที่ดินลักษณะไหนดีนะครับวันนี้เอาเทคนิคง่ายๆไปก่อนนะครับซึ่งเป็นสามเทคนิคง่ายๆที่จะช่วยให้เราดูหรือตัดสินใจพื้นฐานได้เลยทันทีว่าที่ดินประมาณนี้ค่อนข้างดีจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับก็ลองฟังกันดูนะครับแล้วลองเอาไปปรับใช้กันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งก็คือว่าที่ดินที่ดีนะครับส่วนใหญ่แล้วจะต้องเข้าออกสะดวกนะครับคือพูดง่ายๆคือถ้าเราไปอยู่ในซอยตันอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหรือพูดง่ายๆคือมีทางเข้าน้อยมากเลยอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีนะครับเข้ายากเข้าแคบติดขัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีนะครับถ้าเป็นในเมืองเนี่ยเราก็ต้องดูลักษณะว่าซอยมันใหญ่มันกว้างพอที่จะเข้าออกได้สะดวกหรือไม่มีทางทะลุไปด้านหน้าด้านหลังได้หลายทางไหมอย่างเงี้ยก็จะเป็นทางที่ดีกว่าแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเราก็จะดูถนนหลักเนาะที่มันตัดผ่านหน้าพื้นที่ของเราอะครับว่ามาเดินทางได้สะดวกไหมมันมาจากทิศไหนอย่างไรนะครับจริงๆ การมาจากทิศต่างๆก็พอจะรู้ได้ด้วยว่าจะส่งเสริมเรื่องไหนนะครับแต่โดยพื้นฐานถ้าด้านหน้าเราเดินทางคล่องสื่อสารคล่องเคลื่อนไหวคล่องก็เปรียบเสมือนมีน้ำหน้าบ้านแหละนะครับก็จะทำให้มีโอกาสที่จะทำการค้าทำธุรกิจได้สำเร็จได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับข้อที่หนึ่งที่สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะฮะ สำหรับเคล็ดลับข้อที่สองที่อยากให้ดูนะครับก็คือไม่ควรมีภูเขาสูงมากเกินไปมาบังพื้นที่ทั้งสี่ด้านของเรานะครับสำหรับในเมืองเนี่ยอาจจะไม่มีภูเขาเนาะแต่เราดูได้จากตึกนั่นเองเช่นพื้นที่ที่เราจะซื้อนั้นอ่ะ มันมีตึกสูงบังไหมนะทั้งสี่ด้านเลยนะครับโดยธรรมชาติถ้ามันสูงมากๆเนาะไม่ค่อยดีเนาะมันก็เหมือนเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนเหมือนอับๆด้วยนะครับและยิ่งถ้าเป็นพื้นที่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าลึกๆด้วยอย่างเงี้ยยิ่งไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่ในทางจีนเขาก็จะบอกว่ามันคล้ายโลงศพมันคล้ายอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับดังนั้นพูดง่ายๆคือเราก็ต้องดู location รอบๆข้างๆนั่นแหละว่ามันค่อนข้างจะปลอดโปร่งนะหรือไม่ค่อยมีตึกสูงบังมากหรือถ้าเราทำตึกสูงใกล้เคียงกันกับตึกข้างๆอันนี้อนุโลมทำได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับต่างจังหวัดเราก็จะดูที่ภูเขาถ้าเกิดมีนะครับถ้าเกิดมีภูเขาล้อมรอบโอบพื้นที่ของเราอย่างเงี้ยโอ้เป็น location ที่ดีมากๆแต่ต้องไม่ใกล้เกินไปนะครับวิธีเช็คก็ดูว่าถ้ามันห่างเกิน สี่สิบห้า องศาก็ไม่ค่อยมีผลอะไรนะปกติก็ประมาณนี้กะๆเอานะครับไม่ต้องเป๊ะๆแต่ว่าถ้ายอดเขาเนี่ยมันต่ำกว่าที่ดินของเราณจุดที่เรายืนนะเกิน สี่สิบห้า องศาอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่เป็นไรแต่ถ้ามันสูงก็จนรู้สึกเออเริ่มเหมือนอึดอัดแล้วอย่างเงี้ยก็ให้ระวังนั่นเองนะครับส่วนข้อที่สามก็คือให้ระวังบริเวณที่ น้ำมันขังได้หน่อยนะครับคือยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นในเมืองเราอาจจะดูว่ามีจุดไหนบ้างที่น้ำมันกองไปขังรวมกันนะครับมีทางให้น้ำไหลออกไหมนะถ้ามีทางให้น้ำไหลออกไม่เป็นไรดีปลอดภัยนะครับหรือเราสามารถเดินท่อเดินอะไรได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าสำหรับต่างจังหวัดเราอาจจะต้องดูว่าเวลาฝนตกน้ำไหลมารวมกันหรือว่ามีทางน้ำมีแอ่งน้ำอะไรมารวมกันจุดไหน ถ้ามีทางน้ำออกได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่มีทางน้ำออกนะครับ น้ำเข้าอย่างเดียวไม่ออก ขังนิ่ง เป็นลักษณะฮวงจุ้ยที่ไม่ดี ถ้าแก้ไขได้ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ควรจะเลี่ยงไปไม่เลือกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เราจะดูลักษณะ สาม อย่างก่อนที่เราจะเลือกที่ดินนะครับ ถ้าทุกอย่างผ่านนะครับ ฮวงจุ้ยหลังจากนี้จัดง่ายมากๆ แล้วก็รุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็วครับ